สวัสดีค่ะ Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้จ้า วันนี้จะมาแชร์วิธีการในการทำให้เสื้อเข้ารูปแบบวิธีง่ายๆกันค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะ วัดขนาดนะคะว่าเราจะเอาเข้าด้านข้างประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ ท่านผู้ชมก็ กะเอาตามที่ตัวเองต้องการนะคะ ก็วาดให้เขาได้รูปร่างแบบนี้นะคะ เว้าตรงช่วงเอวนิดนึงค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราจะทำภายหลังค่ะ ใครมีเข็มหมุดก็ใช้เข็มหมุดกลัดค่ะ เวลาเราเย็บผ้าจะได้ไม่เลื่อนนะคะ หรือถ้าเกิดไม่มีเราก็ใช้วิธีการในการเนาก่อนก็ได้ค่ะ ส่วนใครไม่ทราบวิธีการเนาวิธีการเย็บพื้นฐานมีอะไรบ้าง เย็บยังไงบ้างนะคะ ก็ไปดูที่ช่องได้เลยค่ะ เราแยกไว้ให้เป็นหมวดหมู่ค่ะ มีหลากหลายแบบค่ะ วันนี้เราจะใช้วิธีการในการเย็บ ด้นถอยหลังนะคะ นี่แทงเข็มขึ้นมานะคะ แล้วก็แทงเข็มลงไป แล้วก็ เย็บฝีเข็มไปข้างหน้านะคะ จากนั้นเราก็ถอยหลังมาค่ะ มาเชื่อมต่อกับตัวด้ายนะคะ ที่เราเย็บ แทงลงไปนะคะ แทงเข็มขึ้นมานะคะ เว้นระยะห่างก็พยายามทำให้เท่ากันนะคะ จากนั้นก็ย้อนกลับมาค่ะ แล้วก็แทงลงไปตรง รอยต่อนะคะ ของตัวด้าย เห็นไหมคะ แทงลงไป แล้วก็งัดฝีเข็มขึ้นมา เราก็เย็บแบบนี้เรื่อยๆไปจนสุดทางเลยค่ะ วิธีนี้เราไม่ตัดผ้าด้านข้างออกค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราเอาเข้าไม่ได้เยอะ แล้วก็ ผ้าเราไม่ได้หนาค่ะ ถ้าเกิดว่าผ้าหนาๆหรือเราเอาเข้าเยอะนะคะ ตัวนี้เราก็อาจจะต้องตัดผ้าด้านข้างให้เหลือไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเวลาเราสวมใส่เนี่ยมันจะได้ไม่พองค่ะ แต่ว่า ซึ่งหากถ้าเราตัดออก เราก็ต้องทำการโพงผ้านะคะ โพงผ้าเราก็สามารถที่จะโพงด้วยมือก็ได้ค่ะ ก็ของเราเราก็มีวิธีการในการโพงผ้าที่เป็นการเย็บริมผ้าไม่ให้ลุ่ยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราก็มีสอนค่ะ ตามไปดูที่ playlist ได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ สำหรับใครเข้ามาชมใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดให้กำลังใจกันคนละไลค์คนละแชร์ค่ะ ยังไงผู้ทำจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับผู้ชมเดิมๆที่อยู่ด้วยกันมานานก็ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมค่ะ ด้านนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็อย่าลืมเอ่อเย็บปมให้แน่นหนาค่ะ ตัวนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ลองมาดูใกล้ๆกันค่ะ เราก็เย็บไปตาม เอ่อ รอยที่เรา ขีดไว้นะคะ มาดูผลงานที่เราเย็บค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดรีดให้เรียบเขาก็จะดีขึ้นนะคะ เสร็จไปหนึ่งด้านค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำอีกด้านหนึ่งค่ะ หลักการก็คือว่าเราจะพับครึ่งนะคะของเสื้อ โดยครึ่งหนึ่งนะคะ ด้านที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เป็นด้านนอกนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ที่ยังไม่ทันจะเย็บ แล้วก็ยังไม่ทันวัด ตัวนี้เราจะต้องกลับด้าน เป็นด้านในค่ะ พลิกออกมา อันนี้เป็นด้านในนะคะ ทีนี้เราก็พับครึ่งของเสื้อ ก่อนพับก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่เราเย็บเสร็จใช่ไหมคะ เราพับครึ่ง ของเสื้อเอามาเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ ขนาด ที่ใกล้เคียงกัน กับตัวที่เราเย็บ ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็จัดเสื้อผ้าให้อยู่ในระเบียบเรียบร้อยนิดนึง แล้วเราก็ใช้ดินสอค่ะ ดินสอสำหรับการเขียนผ้านะคะ หรือดินสอที่ ใช้เขียนคิ้วอะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะ เขียนคิ้วเขียน อายไลเนอร์อะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าเราไม่มีนะคะ ใช้ได้ค่ะ วัดขนาดเขียนเสร็จเรียบร้อยเราก็เย็บเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกับฝั่งตรงที่เราทำตอนแรกนะคะ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยอีกด้านหนึ่งค่ะ เราก็มาดูค่ะว่าผลงานเราเป็นยังไงนะคะ กลับเสื้อออกมาค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยทั้งสองด้านค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีสวดทรงองค์เอว เวลาเราใส่เราก็จะได้ดูผอมลงมานิดนึงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้ไม่ยากเนาะ ทำได้ทั้งผ้าฝ้ายผ้าเชิ้ตนะคะ เสื้อยืดก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามการชมคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ